สวัสดีครับวันนี้เราก็มาดัดแชสซีวีโก้กันนะครับคันนี้เป็นวีโก้ตัวเตี้ยนะครับลูกค้าส่งมาจากต่างจังหวัดนะครับเขาฝากรถรั้วมาเขารื้อมาให้หมดแล้วนะครับแล้วเขาก็ฝากรถรั้วมารถรั้วที่วิ่งทุ่งสงกรุงเทพประมาณนั้นนะครับ เขาก็เอามาถึงตอนเย็นแล้วนะครับนี่เขาก็รื้อใส่กระสอบมานะครับพวกคานขวางคานพวกนี้นะครับเพราะว่าแชสซีเนี่ยมันยังบิดอยู่แล้วคานขวางพวกนี้เนี่ยมันก็เลยใส่ไม่ได้นะครับแชสซีเส้นนี้นี่คือเขาดัดมาแล้วนะครับเขาดัดมาแล้วเขาก็มีปัญหานะครับก็คือพูดง่ายๆมีปัญหาเราก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่าช่างเนี่ยบางท่านเขาก็ทำไม่ได้บางอู่ก็ไม่มีเครื่องมือนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าเนี่ยเขาอยากจบงานเขาเลยส่งมาที่อู่นะครับนี่ส่งมาให้ผมทำนะครับเขาก็ดูจากใน YouTube นะครับก็ถือว่าเป็นแชสซีวีโก้ เส้นแรกเลยนะครับนี่เป็นเส้นแรกที่แก้งานที่ลูกค้ามาจากต่างจังหวัดนะครับที่ส่งมาให้โดยตรงเลยนะครับก็คืออยากให้ทำให้ ด่วนๆก่อนปีใหม่นะครับก็พอจะช่วยได้นะครับถ้ารื้อมาแบบนี้แล้วก็งานไม่หนักนะครับก็เสร็จทันก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับ ที่เห็นชัดๆอยู่นี่ก็คือนี่เป็นหูยึดปีกนกนะครับหูยึดปีกนกบิดอยู่นะครับชัดเจนนะครับ หูยึดปีกนกมันบิดอยู่แล้วก็ อาคานตัวเนี้ยนะครับนี่คานใต้เครื่องตัวเนี้ยตัวที่ค้ำหูยึดปีกนกตัวเนี้ยมันใส่ไม่ได้นะครับ อ่ายังมีปัญหาอยู่จุดนี้แล้วก็ที่พอจะดูออกว่ามีปัญหาส่วนอื่นก็คือแชสซีเนี่ยยังบิดอยู่อีกเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาวัดดูนะครับว่าบิดเยอะแค่ไหนแล้วก็พวกหูต่างๆนี่ต้องทำอะไรบ้างนะครับตัวแชสซีเองนี่มีปัญหานอกจากนี้หรือเปล่านะครับนี่เดี๋ยวเราก็มาวัดดูนะครับ ลักษณะของแชสซีเส้นนี้ก็ไม่ได้โดนชนเยอะนะครับลักษณะเหมือนจะโดนชนเข้าล้อแล้วก็พวกปีกนกเนี่ยไปดันคานต่างๆแล้วก็ทำให้คานต่างๆหูยึดต่างๆเนี่ยมันบิดแล้วก็พาแชสซีบิดไปด้วยนะครับด้วยน้ำหนักของตัวรถเนี่ยแล้วแรงกระแทกเนี่ยนะครับทำให้แชสซีบิดตามไปด้วย แล้วเรามาดูกันนะครับว่าแชสซีเนี่ยมันบิดไปทางไหนนะครับก็ใช้เหล็กเส้นอะไรก็ได้นะครับนี่เป็นเหล็กอะไรก็ได้นะครับให้มันเป็นเหล็กตรงๆนะครับเป็นเหล็กหนึ่งนิ้วสองนิ้วอ่าหนึ่งคูณสองอะไรก็ได้แต่นะครับให้เป็นเหล็กตรงๆหนึ่งเส้นนะครับนี่เอามาวางที่แชสซีนะครับด้านหลังหนึ่งเส้นด้านหน้าหนึ่งเส้นเส้นนะครับด้านหลังเนี่ยผมก็จะวางในตำแหน่งบนหูยึด กระบะนะครับนี่วางในตำแหน่งหูยึดกระบะ หรือวางตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าซ้ายขวานี่ต้องอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ อันนี้นี่ก็วางที่ขอบหน้าแปลนยึดโน้ตนะครับนี่วางที่ขอบเหล็กเลยนะครับ อ่าดูนะครับถ้าวางชิดด้านในอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องวางชิดด้านในด้วยนะครับแต่ฝั่งนี้นี่วางชิดที่ขอบฝั่งนู้นก็จะต้องอยู่ที่ขอบด้วยนะครับ ที่ต้องระวังก็คือระวังว่ามีสะเก็ดรอยเชื่อมที่มาจากโรงงานติดอยู่บ้างไหมนะครับเพราะว่าอาจจะทำให้เหล็กเนี่ยไม่เสมอกันทั้งสองฝั่งนะครับอาจจะ หลอกตาเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังเรื่องสะเก็ดรอยเชื่อมจากโรงงานนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับนี่ด้านหน้าผมก็จะวางบนเบ้าโช้คแบบนี้นะครับหรือจะวางตำแหน่งอื่นก็ได้นะครับอ่านี้ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ตายตัวนะครับแล้วเราก็มาเล็งกันดูนะครับนี่ลองสังเกตดูนะครับเห็นไหมครับ เหล็กเส้นนะครับไม่ได้อยู่ในตำแหน่งระนาบเดียวกันเห็นไหมครับมันบิดอยู่นะครับด้านหน้าซ้ายนะครับต่ำหลังซ้ายสูงเห็นไหมครับอ่า ลองสังเกตดูนะครับจริงๆเนี่ยเหล็กจะต้องอยู่ในแนวระนาบเดียวกันนะครับ แล้วนี้ก็คือลวดเชื่อมนะครับผมก็มาเชื่อมแทนแชสซีนะครับสมมุติว่าเป็นแชสซีแล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูว่าลักษณะของแชสซีเมื่อมันบิดนะครับเมื่อมันบิดแล้วลักษณะมันส่งผลอย่างไรนะครับทำไมเวลาแชสซีบิดแล้วขับมีอาการร่อนนะครับอันนี้ผมตั้งไว้บนพื้นกระเบื้องนะครับลองสมมุติว่าขาสี่ขานั่นเป็นล้อนะครับอ่าสมมุติว่าขาสี่ขาเป็นล้อเมื่อแชสซีบิดเห็นไหมครับ ล้อรับน้ำหนักไม่เท่ากันเห็นไหมครับมันรับน้ำหนักแค่สองล้อเองนะครับลองสังเกตดูนะครับนี่มันรับน้ำหนักแค่สองล้อเองในกรณีที่แชสซีบิดนะครับแต่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้นะครับไม่สามารถรู้ได้ในกรณีเป็นบุคคลทั่วไปนะครับที่ไม่ใช่ช่างนะครับ ไอ้ที่เราดูไม่ออกเวลารถประกอบเสร็จแล้วนะครับในกรณีรถประกอบเสร็จแล้วก็คือรถเนี่ยมันมีสปริงนะครับมียางมีแหนบช่วยในการยืดหยุ่นแล้วก็น้ำหนักรถเนี่ยมันกดทับลงไปนะครับเราก็ไม่สามารถเห็นได้นะครับว่ารถคันนี้มันรับน้ำหนักจริงๆอยู่ที่กี่ล้อแต่ละล้อรับน้ำหนักกันเท่ากันหรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเราขับรถที่ความเร็วระดับหนึ่งแล้วก็รถเนี่ยควบคุมยากนะครับก็คือรถมีอาการร่อนมีอาการไหลนะครับ อาการดังกล่าวนี้สามารถเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุนะครับแต่ครั้งนี้เราจะพูดถึงในกรณีที่เชสซีเนี่ยมันยังบิดอยู่นะครับอ่าถ้ามันยังบิดอยู่นี่มันก็จะประมาณนี้นะครับอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ดูคลิปผมในการดัดเชสซีทุกคลิปนะครับอาจะสังเกตได้ว่าทุกคลิปเลยนะครับผมจะให้ความสำคัญในการดัดบิดทุกคลิปเลยนะครับทุกเส้นเชสซีนะครับจะต้องเช็คบิดจะต้องดัดบิดให้แน่นอนเลยนะครับให้เป๊ะเลยนะครับเพราะว่าการดัดบิดเชสซีนี่อ่ามันจะต้องจบที่เรานะครับมันไม่สามารถตั้งศูนย์ได้นะครับแต่ถ้าอย่างอื่นเพี้ยนเล็กๆน้อยๆนี่สามารถตั้งศูนย์ได้ไปจบที่ร้านตั้งศูนย์ได้นะครับแต่อาการบิดพวกนี้จะต้องจบที่เรานะครับจะต้องจบที่ช่างเคาะเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นการดัดบิดนี่มีความสำคัญนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างสูงเลยในการดัดเชสซีแต่ละเส้นนะครับ เรามาดัดหูยึดปีกนกกันก่อนนะครับนี่หูยึดปีกนกตัวหน้าตัวหลังนะครับยังบิดอยู่ไม่สามารถใส่ปีกนกเข้าไปได้แบบปกตินะครับทั้งตัวหน้าตัวหลังเลยลักษณะก็มีการเผาไฟมีการดัด มาพอสมควรนะครับแต่ว่าไม่ได้นะครับยังไม่สามารถใส่ปีกนกพวกนี้ได้ผมก็จะเชื่อมคานเหล็กตัวนี้นะครับนี่เป็นเหล็กรางตัวนี้ผมก็เชื่อมติดกับเชสซีแล้วก็ใช้รอกโซ่นะครับ ดึงหูยึดปีกนกตัวหลังก่อนนะครับนี่ ผมก็จะใช้ตัวดึงตัวนี้นะครับนี่ร้อยน็อตเข้าไปนะครับร้อยน็อตเข้าไปแล้วก็ดึงมาทางหลังนะครับ เพราะว่ามันบานมันบิดอยู่อย่างนี้นะครับมันไม่สามารถใส่ได้เราก็จะใช้รอกโซ่เนี่ยนะครับดึงกับตัวมันเองเลยก็คือใช้คานเหล็กนะครับเป็นเหล็กเนี่ยเชื่อมติดกับตัวเชสซีแล้วก็ดึงมาเลยนะครับนี่ ก็ไม่ต้องเผาไฟนะครับไม่ต้องเผาไฟ บริเวณนี้ก็ ดึงไปเลยแล้วก็ใช้ค้อนนะครับนี่ค้อนเคาะแต่งไปเรื่อยแล้วก็ดึงไปเรื่อยนะครับให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ แชสซีเส้นนี้ก็ไม่ได้ถือว่าหนักหนาอะไรนะครับแค่ว่าเข้าอู่ที่เขาไม่มีเครื่องมือนะครับแล้วก็ช่างไม่มีความชำนาญนะครับ น้องที่กำลังเริ่มดัดแชสซีนะครับเริ่มหัดเริ่มดัดแชสซีพวกนี้ก็อย่าท้อนะครับอย่าท้อก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆเพราะว่างานพวกนี้นี่การจะทำให้รถวิ่งได้ปกตินี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับการดัดแชสซีนี่ไม่ใช่ว่าจะใช้แรงอย่างเดียวนะครับมันต้องใช้สมองไปเรื่อยด้วยนะครับคิดไปด้วยทำไปด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจำเข้ามาแล้วจะมาดัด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 อย่างนี้นะครับเปิด YouTube ดูช่องของผมอย่างนี้แล้วจะมาดัดตามอย่างนี้ไม่ได้นะครับทุกงานเนี่ยมันต้องอยู่ที่หน้างานนะครับ ทุกคันเลยนะครับรถลักษณะการชนนี่จะไม่เหมือนกันนะครับ แม้ว่าจะเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับชนในตำแหน่งเดียวกันความเร็วอ่าเหมือนกันนะครับมันก็ไม่สามารถที่กำหนดเกณฑ์ได้ว่ามันจะต้องยุบในตำแหน่งเดียวกันยุบเหมือนกันทุกคันนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะอยู่ที่หน้างานด้วยนะครับไม่สามารถที่จะอ่าเปิด YouTube และจะมาดัดตามได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกฝนกันต่อไปนะครับสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มหัดทำนะครับ นี่นะครับพวกหูยึด อ่าขาสำหรับดักน็อตลูกเบี้ยวตรงนี้นะครับก็จะต้องดัดให้อยู่ในมุมฉากนะครับเพราะว่าของเขานี่เขาทำมาให้มันบานไปเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ได้ตั้งศูนย์เยอะๆนะครับก็คือตัวแชสซีตัวหูมันไม่ได้เขาก็เลยตีหูตัวเนี้ยนะครับให้มันบานไปเลยเพื่อที่จะให้น็อตลูกเบี้ยวเนี่ยวิ่งไปได้อีกนะครับ แล้วก็ ขาตัวหน้านะครับนี่มันก็บิดทั้งอันก็จำเป็นต้องเผาไฟนะครับเพราะบริเวณนี้นี่เป็นเหล็กหนานะครับ เป็นเหล็กหนาแล้วก็มีซับในด้วยเพราะฉะนั้นก็จะต้องเผาไฟไม่สามารถเคาะไปได้แบบปกตินะครับ ก็จะต้องเผาไฟช่วยเล็กน้อยแล้วก็เคาะแต่งให้เข้ารูปนะครับ อ่าหูยึด ปีกนกพวกนี้นะครับ รูที่เราเห็นเนี่ยเป็นรูวงรีแบบนี้นะครับนี่น็อตลูกเบี้ยวจะต้องวิ่งได้แบบปกตินะครับลองสังเกตดูนะครับ มันจะวิ่งได้เวลารถเอาไปตั้งศูนย์นะครับเวลาเราใส่ปีกนกเอาไปตั้งศูนย์ช่างเขาก็จะปรับน็อตตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้จะต้องวิ่งได้แบบคล่องนะครับนี่วิ่งได้แบบลื่นเลยนะครับไม่สะดุดนะครับนี่วิ่งได้แบบนี้เข้าออกได้อย่างนี้นะครับน็อตปีกนกตัวนี้ ตัวหลังก็เหมือนกันนะครับตัวหลังก็จะต้องสไลด์วิ่งเข้าวิ่งออกแบบนี้ได้นะครับนี่ ตอนนี้ก็คานพวกนี้ได้แล้วนะครับ คานคานใต้เครื่องตัวนี้ก็สามารถใส่ลงแล้วนี่น็อตอะไรก็ใส่ลงแบบปกตินะครับ อยู่ในกึ่งกลางเลยนะครับนี่ใส่ลงแบบปกติทั้งสองขวางแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแล้วก็มุมทะเยงต่างๆนี่เขาก็ดัดไม้บ้างแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องอะไรมากมายสำหรับมุมทะเยง แล้วเราก็มาดัดบิดกันนะครับนี่บริเวณไหนส่วนไหนนะครับอย่างคันนี้หลังซ้ายสูงนะครับเราก็มัดโซ่ไว้กับรางดึงตัวถังนี่เลยนะครับนี่เป็นรางดึงตัวถังรางดัดเชสซีนะครับหลังขวาต่ำเราก็ขึ้นแม่แรงนะครับหน้าขวาสูงนะครับนี่เราก็มัดโซ่กับรางดึงตัวถังไว้เลยนะครับแล้วก็หน้าซ้ายต่ำเราก็ขึ้นแม่แรงนะครับนี่ก็วางไว้แล้วในตำแหน่ง ตอนนี้อาการบิดเกือบสามเซนนะครับซึ่งอาการเยอะขนาดนี้เกือบสามเซนอย่างนี้นี่ขับไม่เกินร้อยนะครับ ร่อนแน่นอนไม่เกินร้อยนะครับ แล้วก็เมื่อเราขึ้นแม่แรงนะครับนี่ขึ้นแม่แรงไปตอนนี้เห็นไหมครับเหล็กอยู่ในตำแหน่งเดียวกันแล้วนะครับอยู่ในแนวระนาบเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับ นี่อยู่ในแนวระนาบเดียวกันเป๊ะเลยนะครับเหล็กตัวหน้าตัวหลังที่ผมวางไว้นะครับแล้วเราก็จะใช้ค้อนเนี่ยเคาะไปตามหัวคานขวางทุกเส้นเลยนะครับคานขวางเจ็ดซีตัวไหนก็แล้วแต่นะครับที่มีรอยเชื่อมนี่เราก็จะเคาะไปเลย ให้มันอยู่ตัวนะครับมันจะได้ไม่บิดไปอยู่ในตำแหน่งที่ความเสียหายเหมือนเดิมนะครับนี่เมื่อเราปล่อยแม่แรงลงมานะครับลองสังเกตดูนะครับนี่เหล็ก หน้าหลังนะครับอยู่ในแนวระนาบเดียวกันแล้วนะครับเชสซีไม่บิดแล้วเห็นไหมครับนี่ไม่บิดเลยอยู่ในตำแหน่งเดียวเป๊ะเลยนะครับ อยู่ในแนวระนาบกันแล้วแล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่เชสซีวีโก้ตัวเตี้ยเสร็จเรียบร้อย แล้วหากว่าท่านใดนะครับอยากให้ผมทำงานให้อยากให้แก้งานอยากจบงานนะครับอ่าก็ให้ติดต่อกับทางอู่นะครับเพราะว่าผมก็เป็นแค่ช่างในอู่นะครับก็เรื่องราคาเรื่องวันเวลาต่างๆก็ท่านจะต้องนัดกับทางที่อู่นัดกับน้องๆเสมียนกันเองนะครับเรื่องนี้นี่ผมก็ไม่สามารถกำหนดให้ได้นะครับท่านจะต้องนัดกันเองนะครับเดี๋ยวเรื่องชื่ออู่นะครับผมก็จะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์เลยนะครับ สำหรับท่านที่อยู่ไกลๆนะครับก็ลองปรึกษาอู่ใกล้บ้านดูนะครับบางครั้งงานอาจจะไม่หนักไม่มีอะไรมากมายก็ได้นะครับแต่ให้เข้าอู่ที่มีเครื่องไม้เครื่องมือสามารถดัดงานหนักแบบนี้ได้นะครับแล้วก็หาช่างที่มีประสบการณ์นะครับเพราะว่ามันจะช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายของเราได้นะครับไม่ต้องมีค่าขนส่งนะครับเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นนะครับมันก็คือรางดึงตัวถังนะครับนี่ที่ฝังอยู่กับพื้นพวกนี้นะครับมันก็จะเป็นร่องฝังลงไปนะครับมันก็จะเป็นเหล็กแล้วผมเวลาผมดัดแชสซีนะครับเวลาผมดัดบิดนะครับนี่ก็จะใช้หูตัวนี้นะครับนี่ฝังลงไปในร่องนี้เลยนะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับเสียบลงไปในร่องนะครับแล้วก็หมุนนะครับนี่หมุนแบบนี้มันก็จะล็อกเลยนะครับเห็นไหม มันจะล็อกเลยแล้วเราก็เอาไปมัดกับแชสซีเลยนะครับใช้โซ่เนี่ยใช้โซ่คล้องกับแชสซีแล้วก็มาล็อกกับหูตัวเนี้ยนะครับเพื่อที่จะดัดบิดนะครับอ่านะครับเพราะว่า แชสซีเวลามันบิดนะครับเราไม่สามารถดัดกับอย่างอื่นได้นะครับนอกจากรางดัดแชสซีแบบนี้หรือแท่นดึงดึงตัวถังหรือพวกหูต่างๆที่เขาฝังไว้กับพื้นนะครับมา พวกตัว L ดึงตัวถังพวกนี้ไม่สามารถเอามาดัดบิดได้นะครับ ไม่สามารถดัดแชสซีได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองเลือกอู่ที่มีเครื่องมือเครื่องไม้ทันสมัยสักหน่อยนะครับสำหรับงานหนักๆอ่าแล้วก็เมื่อดัดเสร็จแล้วนะครับนี่ลูกค้าก็ฝากพ่นกันสนิมด้วยนะครับ ก็ล้างกันอย่างนี้เลยนะครับนี่ล้างด้วยผงซักฟอกล้างคราบน้ำมันต่างๆ ด้วยสกอตไบรท์นะครับนี่ถูกันทุกซอกทุกมุมเลย เพื่อที่จะพ่นกันสนิมนะครับ ถ้าได้พ่นกันสนิมแบบนี้ตอนรถใหม่ๆ ผมคิดว่าน่าจะอายุการใช้งานน่าจะนานนะครับ เพราะว่ารื้อแล้วก็พ่นกันทุกซอกทุกมุมรื้อทุกชิ้นเลยนะครับ แยกชิ้นส่วน แล้วก็พ่นกันสนิมแบบนี้ ถ้าได้พ่นตอนรถใหม่ๆ อายุยังใหม่ๆนี่ อายุการใช้งานสุดยอดเลยนะครับ บางท่านอาจจะสงสัยนะครับว่าค่าดัดแชสซีก็เป็นหมื่นอ่าแชสซีมือสองเส้นหนึ่งก็หมื่นกว่าบาททำไมถึงอ่าไม่เปลี่ยนเป็นมือสองนะครับ ก็ลูกค้านะครับก็ไม่อยากจะตัดเลขแชสซีนะครับอ่าไม่อยากตัดเลขตัวถัง ไม่อยากตัดเลขแชสซีให้มันมีร่องรอยการตัดการเชื่อมใหม่นะครับ ก็คือพูดง่ายๆ ก็ไม่อยากมีปัญหานะครับ ไม่อยากมีปัญหาเวลาเดินทางไปไหนก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางท่านเขาก็จะใช้อยู่บนถนนส่วนมากนะครับ แต่สำหรับบางท่านที่เขาใช้อยู่ในสวนในไร่ในนานะครับท้องนาต่างๆ ก็อาจจะสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าจะไม่ค่อยได้ขึ้นถนนปัญหาก็จะน้อยนะครับ ก็คันนี้ก็นี่นะครับ ได้พ่นโจตันพ่นกันสนิมแบบนี้ อ่ารื้อออกมาแบบนี้ก็อายุการใช้งานยาวนานแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกัน แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้พอเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ฝากกดกระดิ่งด้วย และจะได้รับชมคลิปดีๆ ความรู้ต่างๆ จากเด็กอูนะครับผม คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามารับชมกันนะครับผม